ท่านต้องการให้ประเทศนี้ ล่มสลายเพราะสามสิ่งนี้แหละครับ ทุจริตคอร์รัปชัน ผีพนัน ทาสยาเสพติดนี่คือสามสิ่งในการที่จะล้มประเทศไทยนะ เรามีอาชญากร5 ล้าน เรามีผู้เสพยาเสพติด จากปัจจุบันเนี่ยมีคนเสพยาบ้า ในประเทศไทยประมาณ3 ล้านคน ต้องบริโภคยาบ้าวันละประมาณ30 ล้านเม็ด ถ้ามีการพนันเข้ามา ท่านทั้งหลาย มันไม่ใช่จะเป็น3 ล้านนะผู้เสพยาบ้าเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็น6 ล้านคนหรือ10 ล้านคน ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น ในการเกณฑ์ทหารแต่ละครั้ง คนอายุ21 ปีไป เข้ารับการเกณฑ์ทหารและเมื่อเข้าไปฝึก ครูฝึก จะถามทุกคนว่าใครเคยเสพยาบ้ามาบ้าง คนที่ถูกเกณฑ์ทหารจะยกมือขึ้น ตัวเลขน่าตกใจมากครับ 40-50% ทุกรุ่น คนที่มีอายุวัยรุ่นเนี่ยเคยลองเสพยาบ้า เกือบครึ่งหนึ่งนะ แล้วครูฝึก จากกองร้อยก็จะถามไปอีกว่าปัจจุบันใครยังเสพอยู่ ก็ยกมือกันอยู่ประมาณ เกือบ 30% เขาก็เอา คนเหล่านี้แหละครับไปบำบัด เคยลองเสพครึ่งหนึ่ง เสพอยู่ประมาณ 30% ดังนั้นเนี่ยผมยังบอกว่าผู้ที่เสพยาบ้าในประเทศไทยมันมีอยู่ประมาณ3 ล้านเศษตอนนี้ บริโภคยาบ้าวันละ30 ล้านเม็ดคนหนึ่งเสพวันละ10 เม็ดเป็นอย่างน้อย แล้วถ้าเราเพิ่มการพนันเข้าไป เราเพิ่มบ่อนออนไลน์เข้าไป เท่ากับว่า มันเป็นการเพิ่มปริมาณคนเสพยาบ้าทางอ้อมจาก3 ล้านเศษที่เสพอยู่วันนี้มันจะเพิ่มมากกว่า6 ล้านคนอาจจะถึงตัวเลข10 ล้านคน สังคมจะเป็นยังไงครับ ประเทศไทยจะเป็นยังไง ผมยกกรณีตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นในอดีต เขาต้องการทำลายประเทศจีน เขาคือใครครับ เขาคืออังกฤษ อังกฤษ ต้องการทำลายประเทศจีนเพื่อจะยึดประเทศจีน สิ่งที่อังกฤษ ทำเพื่อจะยึดประเทศจีนเพราะประเทศจีนกว้างใหญ่ไพศาล มีประชากรมากประชากรเยอะ ถึงแม้กองทัพในสมัยนั้นของราชวงศ์ชิง จะเป็นกองทัพที่ยังล้าสมัยแต่มีปริมาณมากเหลือเกินกองทัพอังกฤษมีน้อยถึงแม้ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์จะทันสมัยแต่ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องปริมาณแล้ว สู้กองทัพของราชวงศ์ชิงไม่ได้ อังกฤษทำยังไง อังกฤษมอมเมา คนจีน เอาฝิ่นไปให้คนจีนสูบ นำฝิ่น จากพื้นที่ อัฟกานิสถานซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษและเขาผลิตฝิ่นได้ เอาฝิ่น ไป ให้ คนจีนได้สูบฝิ่น อาณานิคมของ อังกฤษ ที่พม่า ปลูกฝิ่นได้ดีเอาฝิ่น จากบริเวณพม่าคือรัฐฉานนี่แหละเอาไปส่งให้คนจีนสูบ เพื่อให้คนจีนติดฝิ่นเยอะๆ เมื่อคนจีนติดฝิ่น นอนสิครับ สูบฝิ่นกันทั้งวันทั้งคืนทำงานเสร็จก็ไปสูบฝิ่นทำงานเสร็จไปสูบฝิ่นขาด ความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมจนกระทั่ง ราชวงศ์ชิง ทนไม่ได้รู้แล้วว่าแผนในการทำลายประเทศจีนก็คือเอาฝิ่นมาให้คนจีนสูบจนเกิดสงครามฝิ่นเกิดขึ้น เราเห็นประวัติศาสตร์แล้ว การทำลายประเทศหนึ่งไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปยึดนะครับแค่เอาสิ่งเสพติด เอาสิ่งมอมเมา เอาการทุจริตคอร์รัปชันไปให้คนในประเทศนั้นได้ซึมซับแล้วกลายเป็นวิถีชีวิต วิถีชีวิตที่ทุจริตคอร์รัปชัน วิถีชีวิตที่ต้องตกเป็นผีพนัน วิถีชีวิตที่ต้องตกเป็นทาสยาเสพติด ทำแค่3เรื่องนี้เท่านั้นแหละครับประเทศนั้นก็ล่มสลาย ล่มสลายก็ทำยังไงครับก็มหาอำนาจเข้ามายึดไง ปกครองประเทศนั้น คนประเทศนั้นก็จะกลายเป็นไพร่ทาสทำงานเพื่อให้ชาติมหาอำนาจ กอบโกยเอาผลประโยชน์ไง มันเคยเกิดขึ้นแล้วที่จีน เคยเกิดขึ้นแล้วที่อัฟกานิสถานเคยเกิดขึ้นแล้วที่เมียนมามันเป็นอย่างนี้ หรือว่าเราต้องการให้มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรา ท่านต้องการให้ประเทศนี้ล่มสลายเพราะสามสิ่งนี้แหละครับ ทุจริตคอร์รัปชัน ผีพนัน ทาสยาเสพติด นี่คือสามสิ่งในการที่จะล้มประเทศไทยนะ แต่คนที่นำสามสิ่งนี้มาให้คนไทยได้ใช้เป็นวิถีชีวิตดำเนินชีวิตภายใต้สามสิ่งนี้หนึ่งการทุจริตคอร์รัปชันการติดพนันและการเป็นทาสยาเสพติดคือผู้มีอำนาจรัฐ คนมีอำนาจรัฐในปัจจุบันเนี่ยต้องการที่จะล้มประเทศนี้ต้องการที่จะทำลายประเทศนี้ใช่หรือไม่ นี่คือข้อสงสัย ซึ่งเราคนไทยมีสิทธิ์จะสงสัยเรื่องนี้นะครับ มีอย่างที่ไหน ปากประกาศว่าจะจัดการยาเสพติดแต่กลับไม่ทำลายโรงงานผลิตยาเสพติดในประเทศไทยไม่ทำลายสถานที่คลังสินค้าที่เก็บยาเสพติดที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยของว้าแดงปล่อยให้อยู่เฉยเลยไปหาจับแมงเม่าไปหาจับผู้เสพ3 เม็ด 5 เม็ดแล้วเอาไปขังล้นคุกแต่ไม่ไปทำลายโรงงานผลิตยาเสพติดของว้าแดงไม่ไปทำลายคลังเก็บยาเสพติดของว้าแดงที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยไม่ใช่มันตั้งอยู่ในประเทศอื่นนะมันตั้งอยู่ในประเทศไทยแต่กลับไม่ทำลายเฉยนักข่าวถามนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องว้าแดงเป็นยังไงนายกรัฐมนตรียังมาตอแหลใส่นักข่าวอีกบอกว่าว้าไหนแบบนี้ยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้เหรอเห็นไหมครับนี่คือความจงใจของคนมีอำนาจถ้าตั้งใจจะปราบยาเสพติดจริงจะมาทำแบบเด็กเล่นขายของแบบนี้ไปจัดการว้าแดงสิคนมันบริโภควันละ30 ล้านเม็ดนะส่งมา80ช่องทางตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจนถึงเชียงรายไปจัดการสิครับรออะไรอยู่นี่คือปากว่าตาขยิบไงและอำนาจรัฐนี่แหละที่จะยกเอาการพนันทั้งหลายทั้งปวงขึ้นมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยเล่นการพนันได้โดยเสรีเราเห็นความล่มสลายของสังคมที่เต็มไปด้วยบ่อนการพนันแล้วใช่ไหมครับ เห็นความล่มสลาย ของเมืองที่เต็มไปด้วยการพนันนี่ไม่ต้องไกลเราในเมืองปอยเป็ดตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศมันล่มสลาย ในเมืองเต็มไปด้วยอาชญากรรม ชีวิตมนุษย์ไร้ค่าตายก็ ไม่มีใครสนใจ ทั้งอาชญากรรม ทั้งยาเสพติดเต็มเมืองอยู่เต็มปอยเป็ด เต็มเมียวดีเต็มชเวโกโก ท่านทั้งหลาย เราต้องการจะพัฒนาให้ประเทศของเราเป็นอย่างนั้นเหรอ ท่านต้องการเห็นจังหวัดเชียงใหม่เป็นเหมือนเมืองปอยเป็ดเหรอครับ ประชาชนฆ่าตัวตายเพราะเป็นหนี้เป็นสินจากการพนัน คนติดยาเสพติด นอน เลี่ยราดอีเลกอีลาดอยู่ แถว คูเมืองเชียงใหม่แถวกำแพงเมืองนี่เต็มไปด้วยพวกติดยาเสพติดนอนเต็มอยู่อยากเห็นอย่างนั้นเหรอ หรือชาวพี่น้องจังหวัดขอนแก่น ต้องการเห็นพวกติดยาเสพติดนอน เอ็ดเลดอาดลาด อยู่รอบบึงแก่นนครอยู่รอบสวนราชดานุสรณ์ รอบบึงทุ่งสร้างเต็มไปด้วยพวกขี้ยาพวกผีพนันเต็มนี่ต้องการเห็นอย่างนี้ใช่ไหม หรือถนน ที่สวยที่สุดในจังหวัดขอนแก่นอย่างถนนศรีจันทร์นี่ ตอนกลางคืนเต็มไปด้วยพวกค้ายาเต็มไปด้วยพวกติดยาเต็มไปด้วยพวกผีพนันเดินเหมือนซอมบี้ต้องการเห็นอย่างนั้นใช่ไหม นี่ไงประเทศมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ครับ เราต้องเห็นภาพสิครับเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วในโลกมันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น เราเห็นท่านถ้าเขามีโอกาสเข้าไปท่าขี้เหล็กท่านเห็นดูดิเมืองท่าขี้เหล็กอยู่สภาพยังไง ท่านไปปอยเปตท่านเห็นเนี่ย เละตุ้มแปะ ยังไม่นับกับการค้าประเวณีนะ มันจะมาเสริมกันเลย ทั้งการพนันทั้งยาเสพติดทั้งการขายตัวค้าประเวณีผู้หญิงก็ขายผู้ชายก็ขาย โรคติดต่อกระจายกันหมดเต็มไปหมดนี่สังคมมันเน่าเฟะมันล้มเหลวนี่เหรอครับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังจะมอบ ให้กับประชาชนคนไทย ทักษิณท่านผู้นำของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังจะมอบสิ่งนี้ให้กับคนไทยใช่ไหม มอบผีพนันมอบทาสยาเสพติดมอบ การค้าประเวณีทั้งโสเพณีทั้งบุรุษเพณีเนี่ย นี่คือของขวัญที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะส่งมอบให้กับลูกหลาน คนไทยใช่ไหม ผมจึงต้องบอกให้คิดนะ ถ้ารัฐบาลมันคิดอย่างนี้แสดงว่ารัฐบาลมันไม่ใช่รัฐบาลไทย คนคิดนโยบายทำลายชาติ มันจะรักชาติได้ยังไง คิดทำลายชาติเงินปีแรกแค่ 60,000 ล้าน ปีต่อไปปีละ 30,000 ล้าน แต่สังคมไทยแหลกเหลวล่มสลายเต็มไปด้วยอาชญากรรมเต็มไปด้วยขี้ยาเต็มไปด้วยผีพนันเต็มไปด้วยโสเภณีทั้งโสเภณีหญิงโสเภณีชายเต็มไปหมด นี่เหรอครับ คนที่จะมากอบกู้แผ่นดิน ทักษิณจะมากอบกู้แผ่นดินพรรคเพื่อไทยจะมากอบกู้แผ่นดินผมว่าคนเหล่านี้มันทำให้แผ่นดินทรุด นโยบายทำลายชาติแบบนี้มติครม.ที่ทำลายชาติแบบนี้มันทำให้แผ่นดินไทยเนี่ยมันทรุดลงทรุดลงเพราะคนเหล่านี้คือพวกหนักแผ่นดิน มันถึงเวลาที่พี่น้องคนไทยต้องคิดนะ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้น หายนะ ไม่มีอะไรดีเลยครับแค่วันนี้ก็หายนะแล้วอย่างที่ผมบอกเอาแค่หวยลาวกับหวยฮานอยนี่ก็หายนะแล้ว แค่เล่นพนันออนไลน์ที่มันผิดกฎหมายตอนนี้ก็หายนะแล้ว แค่ ปราบยาบ้าโดยการจับปลาซิวปลาสร้อยนี่ก็หายนะแล้วแต่ถ้าเราเปิดโอเพ่นเปิดเสรี ไม่เหลือแล้วครับ แผ่นดินนี้ไม่เหลือแล้ว แผ่นดินนี้จะเป็นเพียงแค่สถานที่ ให้คนที่มีเงินมาฉกฉวยเอาประโยชน์เอาทรัพยากรเอาเงินไปและไปเสพสุขณที่อื่น คนที่มีอำนาจตอนนี้ มันไม่ได้รักชาติจริงหรอกครับไม่ได้รักประชาชนจริง มันต้องการจะทำลายชาติเพื่อจะกอบโกยเอาประโยชน์แล้วพวกมันจะหนีไปอยู่ที่อื่น บางคนมันเช่าแฟลต อยู่ที่อังกฤษ1,000 ปีเลยมันจะอยู่แล้วประเทศไทย นี่คือการปล้นสะดมโดยการใช้การพนันโดยการใช้ยาเสพติดโดยการใช้ การค้าประเวณีมาทำลายสังคมเพื่อปล้น นี่ผมสรุปอย่างนี้เลย